กลับมาเจอกันต่อนะครับในการเฉลยข้อสอบสอบเข้าม.1 นะครับโครงการห้องพิเศษเนาะนะครับวันนี้เป็นข้อที่ 6 นะครับ มาเริ่มดูกันนะครับโจทย์ยาวนิดนึงนะครับเขาบอกว่านะครับครูเนี่ยนะครับคุณครูเตรียมสมุดมาจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อแจกนักเรียนนะครับเพื่อแจกให้นักเรียนทุกคนในชมรมคณิตศาสตร์นะครับโดยตั้งใจแจกให้นักเรียนคนละ3เล่ม โดยตั้งใจนะครับแจกให้นักเรียนคนละ3เล่มแล้วสมุดจะหมดพอดี หมายความว่าครูเตรียมมากี่เล่มอันนี้ครูไม่รู้นะ เตรียมมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ถ้าแจกให้คนละ3เล่มสมุดหมดพอดี ก็คือที่เตรียมมาหมดอ่ะโอเคไหมนะครับ แต่พอมาถึงห้องปรากฏว่าอะไรครับเมื่อมาถึงห้องพบว่ามีนักเรียนมาเพิ่มอีก4คนมีเด็กใหม่มาเพิ่ม งั้นแสดงว่าสมุดถ้าแจกตามปกติจะไม่พอถูกไหม หนูลองนึกภาพดูนะครูเตรียมหนังสือมาจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่งครูณตอนนั้นอ่ะถ้าครูเป็นสมมติเป็นครูผู้สอนเนี่ยครูจะรู้แล้วว่านักเรียนในห้องมีกี่คน ครูก็เลยเตรียมหนังสือมาแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่แล้วแจกให้คนละ3เล่ม แจกคนละ3เล่มปรากฏว่าสมุดหมดนะครับแต่อยู่ๆมีคนเข้ามาเพิ่ม แสดงว่าหนังสือที่ครูเตรียมมาถ้าแจกแบบคนละ3เล่มเนี่ยหนังสือไม่พอแน่ๆนะครับสมุดไม่พอแน่ๆเขาบอกว่าพอมีนักเรียนมาเพิ่มขึ้นปุ๊บคุณครูจึงแจกสมุดให้นักเรียนคนละ2เล่ม จากคนละ3เปลี่ยนเป็นคนละ2เล่มนะครับแล้วพอแจกคนละ2เล่มสมุดมันจะเหลืออยู่2เล่ม เห็นไหมตอนมีนักเรียนเข้ามาเพิ่มอีก4คนนักเรียนมาจากไหนก็ไม่รู้เด็กใหม่เข้ามาเพิ่มอีก4คน ครูจึงแจกสมุดคนละ2เล่มแล้วจะเหลือสมุดอยู่2เล่ม คำถามคือ ครูคนนี้เตรียมสมุดมาทั้งหมดกี่เล่ม งงไหม <laughs> นะครับ ตั้งสติดีๆลูกมันไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากนะครับเหตุการณ์ก็คือว่า สมมุติครูเป็นครูในชมรมคณิตศาสตร์คนนี้นะครับ ตอนแรกครูรู้แล้วนักเรียนในห้องมีกี่คนนะครับอันนี้เหตุการณ์สมมุตินะไม่ใช่ว่ารู้จริงๆนะเพราะว่าในโจทย์ครูก็ไม่รู้หรอกว่าโจทย์มัน มีกี่คนถูกไหมแต่ณตอนนั้นน่ะเหมือนครูประจำชั้นหนูอ่ะเขาก็ต้องรู้ว่าในห้องหนูอ่ะมีนักเรียนอยู่กี่คนถูกไหม ครูก็เตรียมหนังสมุดมาปุ๊บถ้าครูแจกคนละ3เล่มปุ๊บสมุดก็จะหมด แต่อยู่ๆปุ๊บปรากฏว่ามันมีนักเรียนเพิ่มมาอีก4คน เพิ่มมาอีก4คนงั้นแสดงว่าสมุดที่ครูเตรียมมาแจกคนละ3เล่มเนี่ยไม่พอแน่ๆครูก็เลยเปลี่ยนวิธีการแจกใหม่ให้แจกคนละ2เล่มก็พอ แจกคนละ2เล่มปรากฏว่าสมุดครูจะเหลืออยู่2เล่ม โอเคไหมแล้วก็ถามว่าครูเนี่ยเตรียมสมุดมาเท่าไหร่โอเคไหมแสดงว่าเหตุการณ์ที่1กับเหตุการณ์ที่2สิ่งที่เหมือนกันคือจำนวนสมุดที่เตรียมมานะครับเพราะจำนวนคนไม่เท่ากันแน่ๆ จำนวนคนไม่เท่ากัน และจำนวนวิธีการแจกสมุดก็ไม่เท่ากันแต่สมุดที่เตรียมมาต้องเท่ากันแน่ๆโอเคไหมนะครับเราก็ต้องเปิดตัวแปรเนาะเห็นไหมครูบอกแล้วว่า สมการเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สมการสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้น เด็กป .6 คนไหนครูบอกเลยว่าถ้าหนูไม่เคยเรียนสมการ สมมุติที่โรงเรียนไม่สอนสมการ พยายามหาค้นคว้าหาเอานะครับ ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเดี๋ยวนี้ YouTube ลองหาเอานะครับ เพราะว่า มันใช้สมการในการตอบคำถามในการแก้ปัญหานะครับ เยอะมากๆนะครับ คณิตศาสตร์นะสำคัญมากๆเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกก่อนนักเรียนในห้องมีกี่คนอันนี้ครูไม่รู้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่ารอบแรกเนี่ยตั้งใจแจกนักเรียนให้คนละ3เล่ม ให้คนละ3เล่มสมุดหมดพอดี เพราะฉะนั้นครูจะคิดกรณีที่1นะครับ กรณีที่1เนาะนะครับ แจกสมุดคนละ3เล่มนะครับงั้นครูให้สมมุติแล้วกันนะนักเรียนมี x คนครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนมีกี่คนเพราะโจทย์ไม่ได้บอกถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนมี x คนนะครับ นักเรียน x คน แจกคนละ3เล่ม แจกคนละ3เล่ม แสดงว่าครูแจกสมุดไปทั้งหมดกี่เล่มฟังดีนะ ในห้องมีนักเรียน x คนในห้องมีนักเรียน x คนครูแจกให้คนละ3เล่ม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  นะครับแสดงว่าครูแจกทั้งหมด 3x เล่มถูกไหม งงป่ะ มีนักเรียนอยู่ในห้อง x คน แจกสมุดให้คนละ3เล่ม แสดงว่าครูแจกหนังสือไปทั้งหมด 3x เล่ม ก็คือได้คนละ3เล่มมี x คนก็จับ3คูณ x เป็น 3x เล่ม แล้วตอนที่ครูแจกไปเนี่ยคนละ3เล่มสมุดหมดพอดี คำว่าสมุดหมดพอดีแสดงว่าครูเตรียมสมุดมา 3x เล่ม โอเคนะแสดงว่าครูเตรียมสมุดมา 3x เล่มแล้วครูแจกคนละ3เล่มครูก็หมดพอดีไงถูกไหม ไม่งงนะครับ แจกคนละ x ทุกทีนักเรียน x คนแจกคนละ3เล่มแสดงว่าครูแจกหนังสือแจกสมุดไปทั้งหมด 3x เล่มแล้วสมุดครูหมดพอดีก็แสดงว่าครูเตรียมสมุดมา 3x โอเคไหมแสดงว่าครูเตรียมสมุดมา 3x แต่เขาอยากรู้ว่า 3x ก็คือเลขอะไรโอเคไหมนี่เหตุการณ์แรกนะครับเหตุการณ์ที่2มีนักเรียนมาเพิ่ม4คนเพราะฉะนั้นนักเรียนเพิ่มแสดงว่าเคสนี้เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ นักเรียนรอบนี้ไม่ได้มี x คนแล้วนะครับนักเรียนมาเพิ่มอีก4แสดงว่าตอนนี้นักเรียนมี x บวก4คน เห็นนะ x บวก4คน ตอนนักเรียนมาเพิ่มแจกคนละ2เล่ม ตอนนี้นักเรียนเป็น x บวก4แล้วนะตอนแรกมี x แล้วมาเพิ่มอีก4คราวนี้แจกคนละ2เล่มครับ ครูก๊อปตรงนี้เลย ปึ๊บ แจกคนละ2เล่ม แจกคนละ2เล่ม แสดงว่าครูแจกหนังสือแจกสมุดไปทั้งหมดกี่เล่มฟังดีๆนะ มีตอนแรกมีอยู่ x แจกคนละ3เล่ม แสดงว่าแจกไปทั้งหมดเอา3ไปคูณ x เป็น 3x รอบนี้มีนักเรียน x บวก4คน แจกคนละ2เล่มแสดงว่าแจกไปทั้งหมดเอา2ไปคูณกับ x บวก4ตรงนี้อย่าคูณผิด แนะนำว่าให้เขียน2คูณกับ x บวก4แบบนี้ แล้วก็เล่ม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นรอบ2นักเรียนเพิ่มอีก4คนจาก x เพิ่มอีก4เป็น x บวก4แจกไปคนละ2เล่มแสดงว่าครูแจกหนังสือไปทั้งหมดเอา2คูณ x บวก4นะครับกลายเป็นก้อนนี้ โอเคไหมที่ครูให้คาไว้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการคูณเพราะหลายคนคูณตรงนี้ผิดโอเคไหมแต่การแจกแบบนี้ลูก การแจกแบบนี้แจกคนละ2เล่มเนี่ยหนูเหลือสมุด2เล่ม คำว่าเหลือสมุดหมายความว่าไงแสดงว่าหนังสือที่หนูสมุดที่หนูเตรียมไปเยอะกว่าหนังสือเยอะกว่าสมุดที่หนูแจกถูกไหม มันถึงเหลือสมมุติเหมือนกับว่าหนูมีเงิน5บาท หนูมีเงิน5บาทหนูไปซื้อขนม3บาทหนูจะเหลือเงิน2บาทถูกปะ แสดงว่าสมุดมันจะเหลือได้ก็แสดงว่าสมุดที่หนูเตรียมไป นะครับมันมากกว่าสมุดที่หนูเอาไปแจก งั้นแสดงว่าสมการครูเกิดแล้วครับ เมื่อกี้รอบแรกครูบอกว่าถ้าครูแจกคนละ3เล่ม x คนครูแจกไป 3x แล้วสมุดครูหมดพอดี แสดงว่าครูเตรียมสมุดมา 3x เล่มโอเคไหมเตรียมสมุดมา 3x เล่ม ลบกับอะไรครับลบกับสมุดที่แจกในรอบที่2เพราะมีนักเรียนมาเพิ่ม4คนเลยแจกคนละ2เล่มแสดงว่าครูแจกไปทั้งหมด2คูณ x บวก4ตรงนี้เหลือสมุด2เล่ม เห็นไหมแสดงว่าสมุดที่ครูเตรียมมาคือ 3x ลบกับสมุดที่ครูแจกไปก็คือ2คูณ x ลบ4ตัวที2คูณ x บวก4แล้วครูจะเหลือสมุดอยู่2เล่ม หนังสมุดที่เตรียมมาครูติดคำว่าหนังสือเหลือเกินสมุดที่เตรียมมาลบกับสมุดที่แจกนักเรียนไปคนละ2เล่มแล้วเหลือสมุดอยู่2เล่ม โอเคไหมแล้วก็แก้สมการกันเห็นไหมบอกแล้วสมการสำคัญนะครับแก้สมการกัน แสดงว่า 3x ตรงนี้ครับตรงนี้ต้องระวัง นะครับหนูจะขึ้นม.1 ละนะครับ ตรงนี้เวลาคูณนะลูกนะ ถ้าเป็นตัวเลขคูณกับวงเล็บแล้วในวงเล็บจะมีเลขกี่ตัวก็ช่างตัวแปรกี่ตัวก็ช่างเวลาคูณหนูต้องคูณแบบแจกแจงเท่านั้น ที่ครูมาคูณทีหลังเพราะว่าถ้าครูบอกว่าเฮ้ยให้หนูเอา2คูณกับตรงนี้เลยหลายคนจะคูณผิด ครูเชื่อเลยเด็กป.6 หลายคนคูณผิดถ้าครูบอกให้เอา2คูณ x บวก4นะเดี๋ยวจะต้องมีคนบอกว่าเฮ้ยเอา2มาคูณตรงนี้ปุ๊บเอา2คูณ x ได้ 2x แล้วบวกอีก4อย่างเงี้ยคือผิด เพราะพวกหนูหลายคนชอบเอา2ไปคูณ x ได้ 2x แล้วที่เหลือเขียนบวก4เหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้ อันนี้ผิดทันทีดังนั้นการคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานม.1 การคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามต้องเอา2หรือเอาเลขอะไรก็ตามไปคูณทุกตัวที่มันบวกลบกันอยู่ โอเคไหมครับงั้นแสดงว่าถ้าครูบอกว่าให้เอา2ไปคูณ x บวก4แสดงว่าเลข2ต้องคูณ x แล้วเลข2ต้องคูณ4ด้วยถึงจะถูกต้อง โอเคนะจะกลายเป็น 2x บวกกับ8ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ 2x บวก4ตรงนี้ระวังโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้เอา2เนี่ยคูณเข้ามาในวงเล็บ แต่ หน้าเลข2เป็นเครื่องหมายลบฝึกไว้เลยเดี๋ยวขึ้นม.1 บทแรกจำนวนเต็มนะครับบทแรกที่หนูเรียนคือการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มมันจะมีการคิดเลขติดลบด้วยนะครับเอาเลขติดลบมาคูณกันเอาเลขติดลบมาบวกลบกันคูณหารอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้น ตัวนี้เราไม่ได้เอาแค่เลข2เข้าไปคูณแต่เราเอาลบ2เข้าไปด้วย ฉะนั้นลบ2คูณ x ได้ติดลบ 2x ลบ2คูณอีก4คูณปกติ2คูณ4ได้8แต่เครื่องหมายต่างกันคูณกันจะเป็นติดลบ8แล้วเท่ากับ2โอเคไหมนะครับ หลักการคูณของจำนวนเต็มนะครับเดี๋ยวหนูขึ้นม.1 นะถ้าตัวเลขที่หนูเอามาคูณกันเอาตัวเลขก่อนนะ ถ้าตัวเลขที่คูณกันมันมีเครื่องหมายเหมือนกัน คำว่าเครื่องหมายเหมือนกันคือเลขเป็นบวกทั้งคู่หรือไม่ก็เลขติดลบทั้งคู่ถ้าเอามาคูณกันปุ๊บคำตอบจะกลายเป็นบวก แต่ถ้าเลขที่หนูเอามาคูณหรือเอามาหารกันถ้าเครื่องหมายต่างกันปุ๊บคำตอบจะติดลบทันทีนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย ลบ2คูณ x x มีค่าเป็นบวกลบ2ลบ2ก็บอกอยู่ว่ามันคือลบ2มันติดลบฉะนั้นลบคูณบวกคำตอบจะติดลบ ตัวนี้จะเห็นชัดเจนมาก4เป็นบวกเห็นไหมบวก4คือ4เป็นบวก2ติดลบอยู่จับคูณกัน4กับ2คูณกันได้เลข8แต่เครื่องหมายต่างกันคำตอบต้องติดลบ เห็นไหมนะครับเสร็จละนะครับฉะนั้นหนูจะได้ 3x ลบ 2x ลูก 3x ลบ 2x หนูจะเหลือ x เดียวแล้วเท่ากับ8ลบอยู่ย้ายข้างมาเป็นบวก8ครับ เวลาแก้สมการตัวที่มี x อยู่ด้วยกันตัวที่ไม่มี x ย้ายไปอยู่ด้วยกันฉะนั้นตัวนี้มี x อยู่ด้วยกันก็เอา 3x ลบ 2x เหลือ 1x ไอ้นี่8จะเป็นลบกับเขาไม่ได้นะเพราะมันไม่มี x งั้น8ต้องย้ายมาบวก8บวก2ได้10แสดงว่า x ตอบ10นะครับแล้วถ้าหนูตอบ10ปุ๊บหนูก็จะผิดโอเคไหม x ได้10แต่คำตอบไม่ใช่10นะโอเคไหมเพราะหลายคนเด็กป.6 หลายคนเลยพอแก้สมการได้ x ปุ๊บตอบเลย แล้วถ้าเกิดเป็นช้อยกากบาทแล้วถ้ามีช้อย10แล้วหนูไปกา10หนูผิดอีกนะโอเคไหม เพราะโจทย์ต้องการอะไรลูก ครูเตรียมสมุดไว้ทั้งหมดกี่เล่ม อย่าลืมว่ารอบแรกครูบอกว่า ครูแจกไป 3x เล่มแล้วสมุดหมดใช่ไหมแสดงว่าครูเอาสมุดมา 3x เล่ม ครูเอาสมุดมา 3x เล่มแล้วเมื่อกี้หนูได้แค่ x x คือ10แล้วถ้าหนูตอบ10คือผิดโอเคป่ะเพราะฉะนั้นครับ เตรียมสมุดมา 3คูณ x ก็คืออะไรครับ3คูณ10ลูก หรือเท่ากับ30เล่มครับข้อนี้ โอเคนะ ได้ตรงนี้นะครับไม่ใช่ตอบ10นะลูกนะ โอเคป่ะระวังพลาดนะเพราะหลายคนจะเป็นแบบที่ครูบอกเลย นะครับพอพวกหนูคิด แก้สมการได้ตัวแปรเสร็จปุ๊บถ้ามีช้อยปุ๊บหนูกาทันทีเลยหนูไม่กลับไปอ่านโจทย์โอเคไหมไม่กลับไปเช็คว่าที่เราดูคืออะไรไอ้10คืออะไรลูก x คือ10แต่ x คืออะไรนักเรียน x คนเนี่ยแล้วถ้าหนูเอา10ไปตอบหนูก็ผิดสิ เพราะโจทย์เขาถามสมุด เขาไม่ได้ถามว่ามีนักเรียนกี่คนโอเคป่ะเพราะฉะนั้นต้องเอา10มาคูณอีก3ครับเพราะเราแจกไปรอบแรกแล้วสมุดหมดเลยก็คือ 3x เล่มหรือ30เล่มนั่นเองนะครับ โอเคเนาะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันต่อนะครับ ฝึกเยอะๆนะครับเวลาเหลือน้อยแล้วฝึกเยอะๆนะครับขยันขยันหน่อยนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ